แม่บางคนก็งอบวชไปแต่กายแต่ใจไม่บวช
เป็นไงเรา
เขาไปท่องบทนั่นเขาไปท่องหนังสือบางทีงอก็ท่องไปไม่ได้ก็เขา
เออ
ท่องอเสวนาจะพาลานังปันติตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังกรมุตตมัง
มงคลสูตร
เห็นแต่ลุงพี่ใหม่บวชเข้าไปเงาะไปนึกถึงแต่สาว
เป็นไงเรา
ข่าวค่ำพอจะไปท่องหนังสืออยู่หลังศาลาเห็นแต่ได้ยินเสียงออกมา
ว่า
อเสวนาจะพานางนอนหอบเสือหอบมอนนั้นไปนอนศาลา
จ้า
นอนแล้วก็นอนไม่รับกระสายกระซับคิดถึงแต่สีกา
โอ้ยะ
สีกาละทำไมไม่มาลูกไปเจมลูกไปไหนคอยหาอยู่ที่หลังศาลา
ว่า
จานในหมู่กันขับรถมาก็บอก
บอกว่า
เอาลุงไปเจมลูกไปไหน
อะไรยอ
จะมัวแต่ลองหาสีกาอะไรนะ
ทำไมเหรอ
คืนนี้นะก็มีเล็กโทนจับผมเห็นมันขึ้นไปรถมอเตอร์ไซค์ไปก็ขายเร็ว
เอามัน
ว่าอาจารย์เอ้ยพอมันโดนอะไรมาถูกใจทีเดียว
เรียงร้อน
โอ้ยเงาะเดินขึ้นไปบนห้องปิดประตูกึ้ม แม่แทนที่จะสวดมนต์เปล่าเห็นแต่ได้ยินออกมา
ว่า
ไม่น่างามงามไม่น่าใจดำเลยแก้วตา ดำมาน้ำยอมพา ไม่เวทนาบ้างเลยจอมขวัญ <laughs> เอ๊ะนั่นก็ไว้แต่เด็ก
เอาก็เขาเราเนาะก็ไปก็อีเล็กโทนก็เตาโศกเด็ก
ใช่ไหมล่ะ ยังงั้นในตรงนี้บวชเข้าไปแล้วครับนี่เป็นภัยของพระใหม่
น้ำหยดใส่หินหินอย่างก่อนหัวใจพระอ่อนๆมันจะไม่ก่อนได้ไง
ยังงั้นวันนี้เองบวชไปแล้ว
ครับ
พรุ่งนี้บวชไปแล้วฝากทั้งเจมฝากทั้งใน